สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านคะ วันนี้ครูคิดถึงพวกเราอะค่ะว่า ไม่ว่าแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคะ ปรับราคาได้ไหม หรือว่ายังใช้ราคาเดิม หลังจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ย การล็อกดาวน์หลายๆครั้งเนี่ย พวกเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสปาของพวกเรา วันนี้ครูมีลูกค้านะ ครูบอกได้เลยขนาดครูปรับราคาเพิ่ม ลูกค้าก็ booking ต่อ ลูกค้าก็ซื้อ gift voucher ต่อ ดังนั้นสิ่งที่ครูโรสอยากจะมาแชร์กับพวกเรา นั่นคือการที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าต้องสร้างความเป็น expert ต้องเป็นคนที่แบบทำให้เขาเห็นว่าเวลามานวดแล้วมีผลลัพธ์นะคะ เคยรู้สึกท้อแท้บ้างหรือเปล่าคะ เวลาที่เรานวดลูกค้าวันหนึ่งสิบราย รายละ สามสิบเก้า ยูโร แล้วเราจะเหนื่อย แล้วเราจะเหนื่อย แล้วเหนื่อยไม่พอ เราเนี่ยเขาเรียกว่าเดี้ยง มืออาจจะเดี้ยง ครูก็เคยเป็นค่ะ มือเดี้ยง หรือว่าหลังเดี้ยง หรือว่าเดินแล้วไปนอนอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราปวดเมื่อย ปวดเนื้อปวดตัว วันนี้จากที่ครูได้มีประสบการณ์เนี่ย ทำให้ครูอยากมาแบ่งปันกับพวกเรา ลูกค้าครูกำลังอยู่ในซาวน่าอยู่เลย ลูกค้าคือครูรับไม่หวาดไม่ไหว ในฐานะที่ครูมีร้านอยู่ในเมือง การที่มีร้านอยู่ในเมืองก็ดีไปอย่างค่ะ เพราะมีลูกค้าจากโรงแรมหลายๆที่ แล้วก็มีลูกค้าที่เขาดูในอินเทอร์เน็ต ใน อินสตาแกรม ใน Google ดังนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากให้คนรู้จักว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นมืออาชีพ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ อย่าลืมพัฒนาตัวเองจากการเป็นหมอนวดไทย เพียงแค่คลาสสิกอย่างเดียวไม่พอค่ะ นวดคลาสสิกไว้นวดให้กับผู้สูงอายุ นวดให้กับลูกค้าอีกแบบหนึ่ง ลูกค้าที่ไม่ต้องการความเน้นหนัก แต่ว่าถ้าเราอยากได้รายได้ที่ดี เราจะต้องลูกค้ามาเสร็จเขาเกิดความมั่นใจ เชื่อใจ แล้วเขาสามารถไปบอกต่อแทนเราได้ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้ครูอยากมาเล่าวันนี้นั่นก็คือ เคยเหนื่อย เคยท้อแท้ไหม เวลาเรานวดเสร็จลูกค้าเนี่ยไม่กลับมาแล้ว ไม่กลับมาอีก แบบเงียบไปเลย กับเรานวดเสร็จลูกค้าบอกว่าฉันอยากพูดแทนเธอ ฉันอยากเขียนแทนเธอ ดังนั้นเวลาที่เราลงทุน ลงเวลา ลงแรงในการทำ อย่าลืมให้การบริการที่ ที่พิเศษ ที่สุดยอด ที่คนอื่นเขาไม่ทำ พยายามทำให้เกิดความแตกต่าง พี่น้องสังเกตดูไหมคะว่าครูโรสจะใช้อินเทอร์เน็ตตั้งแต่ครั้งแรกเลย เป็นคนเป็นหมอนวดรุ่นใหม่ที่ใช้อินเทอร์เน็ตตั้งแต่แรกๆ ทำให้คนได้รู้จักทั้งเมือง Hamburg นี่คือข้อดี ข้อเสียก็มีค่ะ ข้อเสียเนี่ยก็มีแต่ว่าน้อยมาก น้อยมาก เพราะว่าเรามีลูกค้าเป็นอาวุธ นั่นคือลูกค้าสามารถ feedback แทนเราได้ แต่ข้อนี่คือข้อดี feedback แทนเรา แล้วก็การที่ลูกค้าพูดแทนเราเนี่ยมันดีมากๆค่ะ เพราะว่าหมอนวดไทยสังเกตดูนะคะ ในประเทศเยอรมันเนี่ยจะมีคนไทยหรือว่าจะมีคนอื่นๆ พูดถึงร้านเราในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของลูกค้า มุมมองของคนที่พูด เพราะบางสังคมเนี่ยก็จะพูดในสิ่งที่เขามองเห็นเขาใส่แว่นตา ดังนั้นถ้ารู้ว่าเรามีศักยภาพ และรู้ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง เห็นไหมคะตอนนี้มี Facebook Page มากมาย มีการออกมาไลฟ์สดสอนออนไลน์มากมาย ถ้าหากว่าครูเนี่ยไม่ได้ไปเรียนเรื่องการเรียนออนไลน์ สอนออนไลน์ ไม่ได้ไปหาครูบาอาจารย์เนี่ย ก็จะทำให้ครูเนี่ยมามีรายได้ในช่วงล็อกดาวน์ในการสอนออนไลน์ไม่ได้ แล้วก็ ช่วงที่อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเพิ่มราคาอธิบายบอกลูกค้าได้ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ เวลาลงทุนเปิดร้านไม่ว่าที่ใดก็ตาม ไม่ว่าอยู่ชนบทหรืออยู่ในเมือง อย่าลืมรักษาคุณภาพของงานของการนวดด้วยค่ะว่าเราทำให้ชีวิตเขาดีอย่างไร วันนี้ลูกค้าครูเจ็บปวดระดับแปดระดับเก้า ประสบอุบัติเหตุแล้วเขามาหาครู ตอนแรกเขาก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยแต่ครูบอกเขาว่าอย่าลืมนะ ตอนแรกก็บอกไม่เข้าซาวน่า แต่ตอนหลังยอมเข้า เพราะว่าครูบอกว่าเข้าเถอะ เพราะการเข้าซาวน่าเนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยปรับอุณหภูมิและก็ relax พอคุณ relax ดิฉันนวดคุณจะบาดเจ็บน้อยลง แล้วก็มี Muskulatur เนี่ยน้อยลง ดังนั้นลูกค้าก็ยอมทำตาม เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ มีการบอกลูกค้าว่าอีกห้านาทีนะ ดังนั้นวันนี้อยากมาแบ่งปันพี่น้องด้วยความรักในเพื่อนร่วมอาชีพว่า ถ้าคุณมีมือถือ ถ้าคุณมีกล้องอย่าลืมเก็บความสุขของลูกค้าด้วย ว่าเวลาลูกค้าเนี่ยเขาพูดแทนเรามันดีมากๆค่ะ มันดีมากๆต่อภาพลักษณ์ของร้านนวดร้านสปาเรา มันดีมากๆต่อการที่ลูกค้าเนี่ยดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาใช้บริการที่ร้านเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราดีจริง ถ้าเราเป็นเพชรก็ยังเพชรอยู่ดี ถ้าเราเป็นปลาก็ยังปลาอยู่ดี แม้คนอื่นจะนินทาหรือจะพูดกล่าวร้ายไม่ดี คุณก็ยังเป็นปลาก็คือปลา ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามีหลายท่านไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเอาหน้าออกมากล้อง ไม่กล้าบอกผู้คนว่าร้านเราเป็นยังไง ดังนั้นถ้าคุณมัวห่วงและคำนึงถึงตัวคุณเอง คุณจะไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องค่ะ เพราะคุณกลัวว่าเพื่อนจะอาย คุณกลัวว่าคนนั้นคนนี้จะมาตำหนิคุณ แต่ถ้าคุณเอาหน้าออกมากล้อง ออกนอกกล้องเสร็จแล้ว คุณบอกผู้คนสิ่งที่คุณให้มันยิ่งใหญ่กว่าอย่างอื่น แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยกล้าพูด กล้าพูด กล้าแบ่งปัน นี่สิคะ ดังนั้นการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าสังคมหมอนวดไทยรู้จักมีการแบ่งปัน แล้วก็สนับสนุนกันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ดิฉันยินดีสนับสนุน เพราะฉะนั้นเวลาเรานวดลูกค้าเนี่ย เราต้องเช็คด้วยว่าความรู้สึกของเขาก่อนมาเป็นยังไง ศูนย์ถึงสิบ ลูกค้าบอกครูนะ เจ็ด แปด เก้า เขาบอก แปด หรือ เก้า ครูก็บอกว่าเดี๋ยวขอครูเช็คก่อนนะ ครูเช็คหลังแข็งระดับ แปด เลยค่ะ แต่ครูไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอ ครูบอกได้เลยว่าลูกค้าท่านเนี้ย เขาเห็นด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็ตอบด้วยตัวของเขาเองว่า เออว่ะ การนวดนี่มันดีเนาะ ตอนแรกเจ็บ พอนวดกลับมาอีกรอบนึง ลูกค้าบอกว่าโรสมันหายแล้ว มันเบาแล้ว และถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถไปเจอจุดที่เขาบาดเจ็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มากกว่า หนึ่งจุด สองจุด สาม จุด คือเขาเรียกว่าทำให้ลูกค้าแบบแปลกใจอะ ทำไมเธอรู้แบบเนี้ย ลูกค้าก็เกิดความเชื่อมั่นและยอมทำตาม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เขาเรียกว่า job description การทำงานเนี่ยจะต้องมีระบบของ Spa Journey ให้ลูกค้าได้รู้จักตัวเอง ให้ลูกค้ารู้ว่าสิ่งที่เรามอบให้เนี่ยเป็นของขวัญแห่งชีวิต ไม่ใช่สักแต่ว่ามานวดขึ้นเตียงแล้วก็นวดเลย แบบนั้นโบราณกาลหยุดเถอะค่ะ ขอร้อง เพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยนวด หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า ไอโล แล้ว สามสิบห้า ไอโลเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยทำงานหนักหนักหนักไปทุกวัน เพราะฉะนั้นสู้เรามาทำแบบตั้งใจ มีลูกค้าน้อย แต่ลูกค้าให้รายได้ของเรา หนึ่งชั่วโมง เจ็ดสิบเก้า ไอโล หนึ่งชั่วโมง แปดสิบเก้า ไอโล แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือคะ ถนอมสุขภาพด้วย ได้ความภาคภูมิใจด้วย ได้ในการคุยปรึกษาคุยกับลูกค้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครูบอกได้เลยค่ะ ว่าหมอนวดไทยเราอะทำได้ดีมากๆ ดังนั้นหากคุณไม่ทราบเรื่องอะไร ครูยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาหน้าออกกล้อง เพื่อที่จะบอกผู้คนว่าร้านคุณเป็นหมอนวดสปาแบบไหน แบบไหน เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ถ้าอยากมีรายได้ที่ดีและเร็วได้ คุณจะต้องเอาหน้าออกมาที่หน้ากล้อง แล้วก็วางแพลตฟอร์มไปไว้ที่ใน Google หรือว่าอย่าไปอยู่รวมกันเป็นกระจุกกระจุกนะคะ เพราะว่าการอยู่รวมกันเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยเขาแยกไม่ออกค่ะ เขาแยกไม่ออกค่ะว่าอันไหนดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความแตกต่าง ถ้าคุณไปอยู่ในกระจุกที่ให้บริษัทต่างชาติ ดูแลทำโฆษณาให้คุณ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่า จะมีคนติดตาม จะมีคน booking น้อยมากกว่าคนที่ตัวตนนะคะ มีตัวตนแล้วก็ออกมาแบ่งปัน แล้วก็โชว์ในสิ่งที่เป็น feedback จากลูกค้า จากที่คนอื่นมีแต่เขียนเขียนเขียน บางคนก็จ้างมาเขียน เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนอื่นคู่แข่งเนี่ยไม่มีนั่นก็คือการขอวิดีโอค่ะ ให้บริการด้วยความบริสุทธิ์ใจ และให้การ service อย่างล้ำเลิศ สิ่งนี้ล่ะค่ะ ลูกค้าจะกลับมาหาคุณแล้วกลับมาหาคุณอีก แล้วเขาจะขอบคุณคุณ โดยการพูดวิดีโอให้คุณ โดยการกล่าวถึงว่าการนวดของคุณดีกับชีวิตเขาอย่างไรนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูด้วยความรักและขอบคุณ สวัสดีค่ะ